ให้แตกแล้วแตกแล้ว ตีเลยหักเลย เฮ้ยเร็ว อย่าถอยนะอย่าถอยที ตีขยับมา ตีเอาเอาเอา หักเร็ว หักมาเร็วหักหักเร็วตีหักไปไป ตีตี หักที หักมา หักมา หักหักมาหักออกเร็วหักเร็วหักเร็วกด เอ้ยอย่าถอยอย่าถอยบีบไปบีบไปข้างซ้ายเร็ว หักเร็ว หักเร็ว หักโอ้ยโอ้ทุกเม็ดไอ้ไอ้ไอ้อัดอัดอัดโอ้ทุกเม็ด อัดอัดมา อัดไปดันไป เร็ว อัดไป ตี อันออกเดิน ตี
เร็วกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว สามศูนย์ เร็วหมูเร็ว เร็วเร็วกล้องมาแล้วเร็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 ว
มาด้วยปั๊บปั๊บปั๊บ สี่มาปั๊บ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 จังหวะมันปั๊บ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 สี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บมาเจ็ดปั๊บหนึ่งสองปั๊บปั๊บ
เร็ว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 
อย่าไปยิงตรงๆเลยเออไปเออ เออมาเออ
เร็ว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 
ตีไปอ่ะซ้ายไปยับไปอ่ะ ตีไปอ่ะ ซ้าย อ่ะ ยับไปอ่ะ ตีไปใกล้ออกไปดิอ่ะยับไปอ่ะออกไปแทงอ่ะ แทงแทง ยับไปอ่ะ เอาดิยับไปอ่ะ ตีไปอ่ะ แทงดิแทงแทงอ่ะ
เร็ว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  เร่งเร่งเร่งเลยเร่งเลยเร่งเลยเร็ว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  สี่โมงครึ่งแล้ว เร็ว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  เร็ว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 สี่ครึ่งแล้ว ไม่รู้เร็ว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  เร็ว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 พัก
เอ็งไม่หยุดไว้ฮะ ทีหลังหยุดไว้ดิ โอ้ต้องให้กูทิ้งมาเริ่มใหม่ เอ้ยหมูแล้ว เฮ้ยแปลง ไม่มีแรงไอ้แปลงไม่มีแรงเลย เอ้ยหมูแล้ว เพชรเตะเป้ายังเพชร เพชรเตะเป้ายัง เพชรเตะเป้ายัง อืม เอาละ เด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  เตะยัง ฮะ อ่ำแล้วอ่ำแล้ว อ่ำแล้วอ่ำแล้วเร็ว เอาแล้วเอา เอาแล้วเอาแล้ว เอา เอาแล้ว เอาแล้วเขาเริ่มยังเริ่มยังเริ่มเลยเริ่มยังอ่าพักยกอ่ะ เอาแล้ว
ไม่มีเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ป้าป้า เริ่ม เออ เร็วเร็วเร็วเริ่ม เร็วเร็วหมูเร็ว
เร็วเร็วเออกันคอเออ กันคอไปทีเออ เอ้กันคอ เอ้กันคอเลย
หนึ่งพัน เออดึงออกแข็งแรงหน่อยดึง ออกแข็งแรงหน่อย ฮะ เร็ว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  แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย สองพัน
ที่
พี่เองไม่จับเลย พี่ก็จับเลย ใครวะพี่ไทยเหรอ ไม่รู้อ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดึงแข็งแรงอ่ะดึง สามพัน ข้าวโพด สี่พัน เร่ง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  เร็ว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  เร็ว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  สิบวิสิบวิสิบวิ
สูงหน่อยดิสูงแรงหน่อยดิดึงหลัง ดึง
ปัง
เอาขาสกรูไว้ดิแทง
ปักปักปัก
กูไว้ไวเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันกล่าววันนี้ครับที่ค่าย วันนี้ที่อะไรวะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด อะไรนะหนังหนังเรื่องอะไรนะ หนังอะไรนะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอะไรแต่ก่อนมีเปล่าวะ หนังตลกแต่ก่อนหนังไทยนะ สิบเอ็ดค่ำไปยังเดือนสิบเอ็ดอะไรอ่ะ ฮะ เออ เออเล่าเล่าเล่า ไอ้หมูพี่อาร์ตยกหนึ่งเออ เออหมูแล้ว ฮะ อะไรนะ เสร็จแล้วเองเองเองเอายกเออ เออ เออ ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยเนอะเออ เออ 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 อีกแรงหน่อย โอ้ยน้ำหนักไม่ได้เลยน้ำหนักไม่ได้เลยน้ำหนักได้โอ้ยร่างกายดีเกินแล้วแล้วเออเออเออ เออ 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 เออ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  เออเออเออ เออ เออ เออไอ้โมแล้วยกโมแล้วเล่นลมกันโมแล้ว เออ โมแล้ว กี่ยกแล้ววะ ฮะ โม กี่ยกละ โอเคพอแล้วไม่เป็นไรออกเลย ออกเลย เออ
เตียบเตียบ
เออเพชรแล้ว ออกแรงเออหมูออกเลย แรงเพชรแรงเพชรแล้วอีกไม่กี่วันแล้วแล้ว แล้ว เออเดินเบียดไปเบียดไปอ่อยหมดเอาดิไปยืนรับเขาแล้ว เขาแย่มาก็ปัดออกไปดิออกตีนไปดิเออออกตีนไปเลยแล้วออกไปดิ เนี่ยเนี่ยไม่มีอาการอีกแล้วมีอาการอีกแล้วออกไปเลย พอเขายึกหมัดหน่อยแล้ว ออกไปเลยไม่ต้องไปรับเขาออกไปดิหลักก็ดีดิแข็งแรงหน่อยดิยืนไม่โดนเป๋หน่อย แล้วออกไป เดินเบียดไปแล้วออกแรง <coughs> แล้วดิ ออกไปเลยพี่อาร์ตเขารับเองออกไปขึ้นนี่แล้วดินั่นไปก้มรับเขาอีกแล้ว ออกไปเลยเร็ว เร็ว ออกไปดิเอ้ยออกแรงเร็ว ออกไป ออกไปออกไปแข็งแรงหน่อยเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเออตึงเร็ว เออตึงเร็ว ตึงเร็ว ตึงเร็ว ตึงเร็วตึงเร็ว สองแผ่นดินแล้วออกแรงหน่อยเหงื่อไม่เอาเลยสองแผ่นดินแล้ว เออ เออสองแผ่นดินแล้ว แล้วสองแผ่นดินแล้ว เออ แล้ว วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเออแล้วสามารถพยัคฆ์อรุณยิมแล้ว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  ออกไปดิตึง ออกกันเร็วตึงออกกันเร็วครูฟองดูอยู่แล้ว เออออกไปดิเร็ว เออตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว แล้วตึงแล้ว เร็วตึงแล้วเร็วเร็วตึงแล้วเร็วออกไปดิออกไปเร็ว ตึงเร็ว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 ออกเร็วเร็ว เร็วเร็วเออเสียบไปดิเร็วดันไปดิถอยไปไหนเอ็งมวยเดินอยู่แล้วทุกวันเนี่ยเดินเสียบไปดันแทงเสียบไปเร็วเร็วเร็วเสียบไปเสียบได้เสียบไปเร็วมือเร็วเร็วดันไปเสียบไป โอ้ยเร็ว เร็วตึงเร็ว ตึงเร็วออกแรงเร็วตึงเร็วเร็ว เร็ว เห็นแล้ว ออกกันเร็วออกกันเร็วเออเร็วเบิ้ลไปเร็ว เร็ว เออเบิ้ลไปอย่าทีเดียว เอออย่าทีเดียวเร็วทีละสองแล้วออกไปเร็วเร็วดิออกไปดิเออเร็ว เร็วเออเร็วเร็วออกไปเร็วออกไปเร็วออกไปเร็วสองสองเออสอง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  สอง เร็วสองสองเอาดิเร็วดิช้าเร็วดิ ต่อยทองกันไปต่อยทองต่อยให้นอกไปเลยทองกันเร็ว ต่อยให้นอกไปเลย มักงอเหรองอเหรอตัวงอเหรอตัวงอยอมเลยเร็วต่อยให้นอกไป เออเออออกไปดิเร็ว ออกอาการได้ไงเร็ว เร็วเสียบไปแทงไปเสียบไปเออเร็วออกไปเออเร็วมือเร็ว เร็วออกไปเร็ว เร็วดิเร็วดิต่อยไปต่อยไปต่อยทอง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 ไปนะต่อยทองไปต่อยแห้งเลยต่อยนอกไปเลยเร็วต่อยนอกไปเลยเร็วเร็วเออเร็ว แทงนี่ไปรับทำไมอ่ะเร็วดิเร็วต่อยไป บ่เล่นกำทองหมดเนี่ยเร็ว เร็วต่อยไปต่อยแห้งดิต่อยแห้งโว้ยอย่าเอาป่องมาต่อยได้วันนี้เร็วเร็วต่อยแห้งนั่นอีก เร็ว ออกอาการไหมอ่ะเร็วเสียบไปดิแทงไปดิเออแทงไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร่ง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 เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 เร่ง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 เร็ว เร่งเร็วเร่งเร็วเออเออเร่งเร็ว เร่งเร็วเออเออเร่งเร็ว เออเร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร็ว เร่งเร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 ก้าวไปก้าวไป ก้าวไปดิ แรง เท่าไร เออเออออกแรงบิดเอวไป เร็ว ออกเร็ว ออกเร็วเร็ว เร็วออกแรงก้าวไปออกไปบิดเอวไป เร็ว เร็วไปถึง เร็วก้าวไปเร็ว เร็ว พักละ
พักแล้วบ่โอเคครับ
เออเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊ม
ไปปั๊มครับ
เออเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊ม
ตอนปั๊มครับ
เออเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊ม ปั๊มเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊ม
ปั๊มครับปั๊ม
เออ